สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋จะมารีวิวเรื่องของโฮลิลี่โรซี่ รีแล็กซิ่งออย ตัวนี้ค่ะ วันนี้จะมาทาให้ดูด้วย โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ โฮลิลี่โรซี่ออยเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มีส่วนผสมของ Evening Primrose วิตามิน E น้ำผึ้ง นี่เทใส่มือ อันนี้เขาทำออกมาให้มันออกง่ายนะคะ โอเคเกทาไปก่อนแล้วกัน ก็มีส่วนผสมของ Evening Primrose น้ำผึ้ง วิตามิน E แล้วก็สารสกัดจากดอกลิลลี่ แล้วก็กุหลาบ พวกนี้จะมีส่วนผสมช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ไม่ทำให้ผิวอักเสบ แล้วก็ในเรื่องของน้ำผึ้งที่ใส่เข้ามาเนี่ย จะช่วยในเรื่องของมีสารต้านอนุมูลอิสระ จะทำให้ผิวไม่แก่ก่อนวัยอันควร ก็คือจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ นี่ทาไปเลยนะคะทั่วๆ ตัวนี้เวลาทาครั้งแรกจะ <coughs> รู้สึกมันร้อนๆนิดนึงนะคะ อย่าทาใต้ตามาก ตัวนี้เหมาะกับใครเก๋ว่าน่าจะเหมาะคนที่มีผิวแห้งนะคะ สำหรับคนผิวมันถ้าอยากทาเนี่ยแนะนำทาก่อนนอนก็พอค่ะ โอเค ทาแล้วเป็นแบบนี้ ก็ได้อยู่นะคะ มันไม่มันมาก เดี๋ยวรอให้มันซึมสักพักค่ะ เดี๋ยวเก๋จะทากันแดดทับ อยากจะรู้เหมือนกันว่า <coughs> ทากันแดดทับแล้วจะเป็นยังไง น้ำมัน Evening Primrose Oil เนี่ย ตัวนี้ สามารถทากับผิวกายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผิวหน้า <coughs> แต่ผิวหน้าอย่างที่บอกก็คือ แนะนำว่าควรจะทาให้ห่างตานิดนึง เพราะว่าไอระเหยของมันมันน่าจะทำให้มันระคายเคืองนิดนึงนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มันเริ่มเข้าที่เนี่ย มันก็จะปกติ เหมาะกับคนที่มีผิวแห้ง ใครที่ชอบการบำรุงด้วยน้ำมันก็แนะนำค่ะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นของโทนดอกไม้เลย กลิ่นของลิลลี่ แล้วกลิ่นของกุหลาบ ถ้าใครชอบโทนดอกไม้ก็แนะนำรุ่นนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเก๋ว่ามันได้ที่แล้วล่ะ นี่กันแดดที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ บางคนบอกว่าให้ใช้ประมาณเหรียญ5 เคยใช้เหรียญ5แล้วมันเยอะ เยอะเกินไปค่ะ หน้าวอก ก็ใช้ประมาณเท่านี้พอ คือใช้ยังไงก็ได้ขอให้ใช้ ป้ายไปเลยค่ะ กันแดดขอให้ทาทุกวันนะคะ ถึงจะอยู่บ้านก็ควรจะทา โบกไปเลยค่ะ สำหรับ Evening Primrose Oil เนี่ยถ้าใครอยากใช้เนี่ยทาตัวแนะนำเวลาอาบน้ำเสร็จอะค่ะไม่ต้องเช็ดตัวให้แห้งนะคะ คือเช็ดให้มันหมาดๆพอมีผิวน้ำเกาะแล้วก็ทาตัว oil ไปเลยแล้วปล่อยมันแห้งไปเอง มันจะไม่เหนอะหนะมากแล้วก็ พอมันแห้งไปเนี่ยผิวมันจะเนียนขึ้นมาทันทีเลยค่ะลื่นขึ้นมาเลยลองดูก็ได้ค่ะ เนียนยังทั่วยัง คือทาลงไปสักพักมันตอนแรกมันจะวอกเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้ามันเมื่อไหร่ที่มันเริ่มเข้าที่อยู่ตัวเนี่ยมันก็จะ ซึมไปกับผิว แล้วพอเราร้อยมันซึมไปกับผิวสักพักเนี่ย การทาครีมแต่ละอย่างร้อยมันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะค่อยทาครีมทับซ้ำลงไป โอเค การทากันแดดแล้ว เนี่ยอย่างตัวโลชั่น oil เนี่ยค่ะมันก็ช่วยทำให้เราไม่ผิวแห้งถ้าเราทาก่อนที่จะทากันแดดบางคนไม่ได้ทา oil หรือทาครีมก่อนเนี่ย กันแดดส่วนมากเดี๋ยวนี้มันมักจะ เขาเรียกอะไรนะ มันจะมีคุณสมบัติทำให้หน้าไม่มัน ใช่ ก็พอใช้ไปสักพักเราก็จะรู้สึกว่าหน้าแห้งกร้านแนะนำว่าควรจะทาครีมบำรุงก่อนที่จะลงกันแดดนะคะ โอเค ได้ละ ก็จาก คลิปก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้มันมากนะคะใช้ได้อยู่ โอเคค่ะก็ในขวดนี้มันก็จะมีทั้ง Evening Primrose Oil วิตามิน E น้ำผึ้งแล้วก็อะไรนะสารสกัดจากดอกลิลลี่แล้วก็กุหลาบ ดูหน้าเนี่ยค่ะเก๋ว่าก็โอเคนะหลังจากที่พอกันแดดมันเริ่มเซ็ตตัวค่ะเพราะอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้กันแดดเนี่ยเวลาใช้เนี่ยส่วนมากเดี๋ยวนี้ทุกคนจะชอบแบบคุมมันใช่กันแดดจะเป็นแบบคุมมันถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ทาบำรุงอะเนาะ คือสักพักอะเดี๋ยวหน้าลูกค้าจะกล้าแน่นอนคือยังไงก็ คือกันแดดจำเป็นหนึ่งแล้วก็ครีมบำรุงก็จำเป็นก็คือสองสิ่งเนี้ยจะเป็นทั้งสองอย่าง ก็ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เพราะมีทั้ง Evening Primrose Oil แล้วก็วิตามิน E จะช่วยในเรื่องสมานผิวบำรุงผิวให้เกิดความชุ่มชื้น ไม่ทำให้ผิวแห้งจนเกินไปกระชับรูขุมขนและริ้วรอยก็จะเกิดมาช้าลงด้วยค่ะก็คือจะไม่พอผิวแห้งเนี่ยทุกอย่างก็จะแบบกร้านไปหมดทำอะไรเดี๋ยวก็จะเป็นริ้วรอยขึ้นมาแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้ได้กับ หน้าใบหน้าและร่างกาย ก็ เก๋ว่าได้อยู่นะ เดี๋ยวพอทากันแดดไปก็หน้าเด้งขึ้นมาเลย คืออยู่บ้านเฉยเราก็สามารถสวยได้โดยไม่ต้องทำอะไร <laughs> ก็ยังไงลูกค้าลองหาซื้อใช้ดูกันได้ค่ะ อันนี้ขนาด 50 ml อันนี้เก๋เรียกง่ายๆว่า โฮลิลี่ ออย หรือว่า โฮออย นะคะ แต่ถ้าเกิดจะไปตามร้านค้ามันจะเรียกว่า โฮลิลี่ โรซี่ รีแล็กซิ่ง โลชั่น แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูกล่องค่ะ กล่องก็เป็นแบบนี้ ขนาด 50 ml โอเค สำหรับวันนี้ก็รีวิวจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วคราวหน้าเก๋จะมารีวิวเรื่องสบู่ หรือว่าเซรั่ม หรือว่า oil ตัวไหน ลองติดตามชมกันดูนะคะ มีอะไรแนะนำสามารถแนะนำได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ